ขากลับจากตลาดนอกเมืองนะคะ ก็ผ่านค่ะ แม่น้ำคงคา ช่วงนี้เป็นเวลาเย็นๆนะคะ ประมาณ ห้าโมงครึ่งได้ ก็กะว่าจะมาดูพระอาทิตย์ตกที่แม่น้ำคงคา แต่ดูพระอาทิตย์แล้วยังไม่ตกคิดว่าจะใช้เวลาประมาณอีกหนึ่งชั่วโมง ก็เลยดูวิวไปก่อนแล้วกัน ลูกแพะ ของใครหลงมา เดี๋ยวดูวิวไปเรื่อยๆ ถ้าจะมาดูพระอาทิตย์ตกต้องมาเจาะจงจริงๆ คือกะว่าประมาณก่อนก่อนจะหกโมงครึ่งสักนิดหน่อยเนี่ย ให้มาถึงที่นี่ แล้วจะเห็น เห็นเรือข้ามฟากแล้วมันเคี้ยวมากเลย อยากไปอยากไป คนพาไปก็กลัวกลัว วันนี้ค่อนข้างเงียบเหงานะคะ อาจจะเพราะเย็นแล้วก็ได้ ไม่ค่อยมีคนเดินพลุกพล่านเท่าไหร่ ตรงนี้ เขามีการ เผาศพนะคะ ของคนอื่น ผ่านมาเจอพอดี เข้าไปถ่ายใกล้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวเขาว่าเอา ของมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวเขานะคะ แต่แอบดูอยู่ห่างๆได้ เนี่ยค่ะกำลังจุดไฟ แล้วก็กระโจมที่เห็นเป็นไม่ใช่กระโจมสิ ที่เป็นสีส้มๆนะคะ ตรงริมแม่น้ำ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเลื่อนไปอีกนิดนึง ตรงที่เห็นเป็นผ้าสีส้มๆนะคะ เป็น แคร่ที่เขาใส่ ร่างกายมานะคะ แล้วเขาก็จะ เอา ศพนะคะ วางไปบนกองฟืนและเผา ที่เห็นเป็นไฟลุกท่วมอย่างนี้ก็คือเขาเผาไปแล้วค่ะ ทีนี้ญาติก็กำลัง ยืนรอ ให้ไหม้ให้หมด แล้วก็จะเก็บกระดูก เอาไปทิ้งแม่น้ำอีกทีหนึ่ง คล้ายๆของบ้านเราเนาะ ตรงนี้ก็เป็นฟืนนะคะ ที่ใช้เผา เขามีวางตรงนี้เลย ขายตรงนี้เลย แล้วเราก็กลับบ้านกัน